ก็นอนดินมาตัวนี้ พักผ่อนให้
เอาเจ้าฟังอะไรฟังเอาเลย
อาหารข้าวย่อย จังเราไปหายายเอาไข่มดแดง
เอาไปได้ป้าแดงมีด้านนั้นแม่
เดี๋ยวเกี่ยวซื้อ
อากาศเย็นๆลมพัดเย็นๆนอนเซาเมื่อยก่อน
อยู่ห้องผีเนี่ย เราให้เฮาทำนี่ได้นี่
แสบกระย่างหันนะ
เราให้ ให้ให้เฮามาให้ได้นี่ เขาท่านอุ่นให้เฮา
เออ แสบก็แล้วเราไปแย่ไข่มดแดงกับยายกับนาเล็ก
เอาผามาแน่รู้ไปเล็ก
<laughs>
โอ้ยเอิญเก็บ
ไปเบิ่งยายแย่ไข่มดส้มเนาะเอาแม่เมี่ยวเขามองบ่ ในอุปกรณ์แย่ไข่มดแดงยาย มีฮ้อน รับเผือไม่ฮ้อนมันในโฮมทั้งหมดอันนี้เขาฮ้องเขามอง ภาษาผู้ไทยฮ้องเขามองบ่ไหม
เออกระมอง
เขามองใส่ซื้อของไปหน้าไปสวน
กระมองกระมอง
ไปแล้วผู้ นี่เดี๋ยวต้นมะม่วงทางหน้านี่ก็คือนี่
<laughs> ตีบดอก <laughs> ที่เป็นใส่สุดลายดอกแต่ที่ เอาไปตัดไหมซะก่อนจะมาแย่ไข่มดแดง นี่ไหมแย่มีแต่ขมอง อืมบรรยากาศรอบสวนยางป้าบัว แซ่บกับเอวใหญ่ นี่
มาพาไปนำที่แม่บ้านก็มาไม่ห้องแม่เลย
เอา
ถ้ามีคนแย่แล้วยังเขาข้างใหญ่
ยายกำลังเบิ้งลาดเรา หัง
โอ้ยคุณเด็กว่า
มดแดง
ไงม้วนหูยาวงามเนาะ พาลูกพาหลานมากินข้าวป้า
ยายมาขอไม้ไม้ไผ่ นำ นำลุง นี่ฮอต ฮอตเถียงลุงละ หมาเห่า นาเล็กทายนี่นาเล็กยันหมา อืม รอนี่มีแต่ส่วนอย่างละจ้ะ มีแต่ส่วนอย่างลุง นี่ ยายกำลังเอาไม้ไผ่ลากไม้ไผ่ไม่ได้ลากคอละ ไม้ไผ่เพราะจะงามแต่นี่แม่
งาม
ไม้พูดหรือวะ
ไหนสั่งไผ่
ไม้สร้างไผ่ งามงาม อันจะเห่าแท้นี่
มีเห่าหลามีเห่าหลาไม่ได้ลากได้ละขออยู่
ก็หรือว่า
ก็ก็เที่ยวไปเที่ยวมา แม่อยู่ละป่านี่แหละ
เออฟ้าบ่เมื่อยวะ
คิดลูกไปเฮ้ยอื่นพาไปยานมดแดงกัดหลาย
เสียบเยอะอยู่นำ
หลาย
อื่นเอาไปแล้วพู
มาเฝ้าไม่ได้กูไปเบื้องงูถ้าคุณก็มีเด้อเด้อ
ยายกำลังเตรียมอุปกรณ์เนี่ยไข่มดแดง แม่ก็ฮืนเอาเหรอวะ
สวยคนได้มีเป็นลิง
อืม
ผู้ไทยเขาใช้อันนี้ได้นี่ไป อัน ใช้ได้หลายอย่าง
เอาไปวัด
ไปวัดก็มองมือ
พายไปวัด
มันก็คนละอันหรอวะ
<laughs> อันนี้เขามองเก่าแล้วเอามาใส่ใส่มานา
กินกระตั้งห้า ไปวัดกระตั้งห้าเนาะ
ถ้าเบิ่งยายสาธิตกันเนี่ยไข่มดแดงก็เบิ่ง ยายกำลัง สิแย่ไข่มดแดงละ <laughs> สวยอยู่บ่แม่
มีแล้วช่วยบ่จ้ะ
ไปละแบะไม้ซาวไปละ แย่ฮะนี่
เห็นบ่
เห็น
โอ้ไข่อยู่ไข่อยู่
ไข่อยู่บ่
โอ้ห่างอยู่เด้อ คักเนาะเนาะ
อืม ยายกำลังสั่นไข่ อืม โอ้แม่ค่ะห่างไงแต่นอน มาเด้อแฟนครับมาเนี่ยไข่มดแดงน้ำยายเสียบ โอ้แม่มันคือมีแต่แม่มันจ้ะ
เขาก็แย่ละได้เนาะมันยังไข่นี่
มันก็ไข่เรื่อยๆแล้ว
ไข่มือเนาะ
ไข่ฮี
ไข่ฮีเลย
ไข่ฮี
โอ้ยห่างแง่จะได้คือเจอใดเนาะน่ะ
เฮือนต้นอย่างอะแม่
มันต้นอย่างของผสม
เอา ปัดมันเป็นน้ำทางเหรอ
ไฟมาหล่นเขาก่อนบอก
เอาต้นอย่างไอ้บวกอะฮะไม่นั่นแหละ หมดแล้ว
ยังยัง
โอ้แม่ไข่ขาวๆนะ แม่ตกลงเบิดแล้วบ่นะ
ช่วงอยู่หรอวะแม่บอก
เอา ไม่เอาแว่นตามาน้ำจ้ะ
โย่ ไม่ได้ใส่แว่นตาละ ช่วงอยู่ได้หรอแม่
เออเซิงกับเซิงซะ โอ้โห คู่หมดละ
เออเออหมดเลยนะ
นี่นะเรียกมานั่งเธอกำลังเจอยายเนี่ยไข่มดแดง
ยังดีเขายังเบลอไว้ห้องแย่อยู่
อ๋อเขาก็ไม่ได้มาสู่มือมันเขามาสู่มือมันก็มีเป็นหังแล้วบ่แม่
เนี่ยก็คือเขากับพี่ไอ้แห้งแล้วยามันเตะเนาะ
ยายมันมีเสื่องนั่นแหละ
เออหมดละห่างล้างมือก่อน
หมดแล้ว
ห่างเลยเนาะบัดนี้
โลระดับดับเหนียว
มีดามาไม่ได้หาแม่มัน
เอาลงมาแล้วท่าน นี่ยายเนี่ยเหลียวละหังนึง
เอามาเบิ่งดูเบิ่งดูนี่
นี่แม่ปิงกับไข่ฮี
ไข่น้อยมันเนาะ
มันถมเอ็ดหังมือ มันมีหลายหังเนาะเป็นแง่อีก
พอเอาละ ไรแม่อยู่มีอยู่
เออมีอยู่กับแง่เออเออมดโจมกัด
โอ้โหโอ้โหลงมาอยู่
เออ
โอ้โอ้โอ้หมดเลยนะโอ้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 ตอดตาคน โอ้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 เฮ้เหรอเนาะ
เอา เสื่องอยู่บ่เจ้าเนี่ยแม่
มาหันมาบีดออกซื้อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตะกบไปเนาะ
มดโสมกัดใหญ่ มดแดงกัดใหญ่ เออ
อย่ากัดหลายเอาไข่ไปกินก็คือไข่มือก็ได้ได้ล่ะ ไม่ได้หาแม่มันเนาะ
มันขู่ลงมาเสือแม่ได้ด่ะแม่
โอ้โหนอกก็มองแต่นอกท่านเลย
โยไม่ได้เก็บเอาน้ำมันฟืนนี่บ่ โอ้แม่มันคูอ่อนอ่ะ
โอ้นอกก็มองอยู่คือเสื่อมอยู่
ไม่เหลือสักขาวๆหล่นลงมา
ประมาณนั้นนะ
นี่
ก็ได้เนี่ยที่เนี่ยนะหลาน
ย้อนผมไม่มีดนตรีกันดิ <laughs> ยายฝนจะดนตรีเออ มดกัด
แม่ลืมแม่บอกเราเอา รองเท้าบูทมา
เกาอีอบ
เออ
เอาเอาสั้นสั้น
โอ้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 มีอยู่เนาะหลังเนาะ
มันมีอยู่แม่เอ๋เธอมันเซิงเซิง ห่างอีเทิงเทิงนี่แม่คือคือกันนะ
เออเห็นละ
หลายห่างแห้งต้นเดียวนะเนาะ
มันมารวมเนาะ
มันก็มีต้นเดียวเนาะมะม่วงต้นมะม่วงมั่งนี่เนาะ
ไข่แง่อยู่ได้นี่โจกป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 กอยู่
ไม่ได้กินหรอกใครเนี่ยตวกไปละ เบิดแล้ว
โอ้ยหนังปกปกอยู่แม่เปียงผมนอนหน่อยเฮ็ด
แม่เปียงหลายจ้ะวะ
มันจะเลยจะได้ค่ะ
เก็บเอาละเฮ้ย
พูดมาแม่ เดี๋ยวมันคักหาจักละมีจะเผลอ
<laughs> นี่ห่างที่สาม ได้กินว่าไม่ตกเบิดบ่นอนนี่
แม่ยาจะคือห่างเว้ามันก็เขา เขาโง่มาได้เนาะ
ไม่รู้จัก
น้อย เรื่องว่าผลตกหลาสะ ให้มันบอก
มันเตะแล้วบ่จันนี่
เว้าละ เว้าแล้วเหรอนี่จะหมางเอาละ
พลวำเขามองพลวำไม่ได้กินได้ป่ะนี่ สะเล่าแหงแต่นอนี่
แต่เราโอ้โหเขาไข่เนาะจะเปื่อน มันห้องบ่จน
ห่างเว้าเฮ้ย สะเล่าอยู่แต่หึงห่างเว้าเฮ้ยแม่
เออเราก็มีอยู่หันละเลย ห้างหนูก็มัน นี่ก็โอ้ยนี่ก็ เบื่ออยู่อยู่ กูละมันวนมันเถิงกูละเล็ก
นั่นละเอาซะเลื่อนนี่
ยากจะว่าบ่นบ่นคือบ่นก็กินอยู่ได้แล้วน่ะ
เนี่ยแม่เปียงทั้งเบิดเลย
โอ้ไข่แง่อยู่โอ้ได้การได้การ
หากินได้ยอนได้นอน
โบ หมดคุณค่าน่ะเล็ก
เห็นละ โอ้ได้หลายได้หลาย
หาอีก
เออมื้อนี้เราได้กินของสูงแล้วเนาะ เราอยากกินของสูงแต่มื้อนี้
สูงไม่สูงผมจะไปฮอดกบเลยนั่นน่ะฮอดกบได้
อยู่ป่ายางไหล
เคยมาแล้วได้ปีนวัดบ่ได้น่ะ
เอาไงสถานที่ทำมาหากินก่อน ตัวนี้เบิดละ ที่สูงมันเอาไปได้ไหมพี่ถึง ฝีมือยายเนี่ยไข่มดแดง
ป่ายางมันเรื่อง ไอ้ง่าย
กอยกินแรงมื้อนี้
ไปไหนไปไหนนี่
ต้องจะห้อยต้น
มันเป็นตัวเนาะ
ต้นฮักไปต้นต้นมะม่วง
ง่ายอย่างบ่
แม่เปงเป็นแต่แซ่บแม่งเอิญ
อืมบ่กินกินบ่เป็น
เอาเอิญไม่กินแม่เปงบ่
ให้กินกินให้จะรีบ
มันตอนนี้
ไอ้ต้อยนี่ทำมันนั่นนะใส่กระมังนะ
อืมเปลี่ยนบุแย่ละยายพี่ถึง ลูกแอมมาเนี่ย
อันนี้อันนี้มันมันซ้ำเหมือนเขา แง่ละ
ว่าเขากินจนเมื่อยแล้วที่นี่
โอ้มันก็สร้างยังเนาะ
โลนเด้
อ๋อโหนขึ้นไม้บัด
อาหารเนาะ
โอ้
มีไหมมีไหมห้างนี้แบบใครนี้อะผม
โอ้ยม้วนเลยแอวสองห่างเลย
เอาใส่เครื่องทุเรียนใส่
อ๋อ
น่ะ
ใส่บันได
เดี๋ยวมันขับลงมาเก็บเอา
มา สั่งว่าเด้อ เอาไม้สั่นก็ไม้อันนี้แล้วเนาะ
อ๋อพอดีแล้วครับนี่
รีบโอ้ย
จะไปเดี๋ยวถึงก่อน
ช่วยกันทำมาหากินนะแม่
เฮ็ดดีๆเด้อบันไดห้อยห้อยบันไดมันผิดละงางโลนคนก็
มาบัดนี้ วันแล้วจะขึ้นกูไปหรือบาท
บอกโอ้คืออยู่กัน
อยู่ต้นเลย
โอ้
มาบัดนี้
ครับใช่ปะ ได้กินเบิดที่ไปใช้กันนี่
โอ้มีตังเอาพอดีมาเขา
ห้อยบ่ลายอย่างเออ
โย
บ่ใช่ได้งานบ่
เสียดายแล้ว
รู้เอาอย่างนึง
ยังเยอะเยอะมันหาคือห้า
จะได้ได้เมีย
เอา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 
อาการรับ
ผู้เดียวนี่ละ
เอามีดฉันแอมเอาเอามีดตัดลงมาจังบ่ตก
มันสิบ่แตกบ่
เออ
อยู่เสียจน
เดี๋ยวไปอย่างนะ
ว่าพี่ดาราก็ไปอยากตู่ไปกับมั้ง
เขาเมียนหมดแล้วโอ้ย
โย
โอ้
ทางนี้ทางนี้ทางซ้ายกับมานี่
มีครับ
แหมความ ผิดพลาดผิดพลาด ว่ามันจะจบจบนี่กับมีอันนี้ละแอมแอมหลายใช่อันนี้โอ้ยหลายหลายต้นแห้งหลาย หลายหลายหลายแอมแอมหลาย
โอ้
อ้าโตเออเออเออให้ค่อยๆมันดิโอ้ยได้การได้การเล็กมาเบิ่งมาเบิ่ง
ลงมา
มาพี่มายัง
แม่
ได้ที่หลอกร้อยหนึ่งต้นนี่
แรง ก้อยไข่มดแดงกินข้าวแรง
ต้มไก่เนี่ย
ได้การเดี๋ยววะ
จานนึง
โอ้นั่นนี่ได้พอกันจะได้ผู้ชายเนาะเนาะ
แรงพอกันไหมนะจ๊ะกินก้อยไข่มดแดงน้ำกัน
เอาแค่นี้ลง
เออเอามาเอามา
มดแรง
มาเลย
โอ้ยมี
นี่ ผลงานใหญ่กับนาเล็ก
ได้หลายอยู่ได้เนาะ
ก้อยกินแรงมื้อแรง ซื้อตลาดนี่ดีกว่า
ห้อยฮอดร้อยห้าสิบเลย เนาะสองร้อยพอละเด็ก
สองร้อยจ้ะวะ
เนาะห้าสิบก็ซ้ำนิดนึง
ห้าสิบบาทนิดหน่อยนึงเลย
ซ้ำนิดนึงเนาะ
อืม เนี่ยนะ
โอ้ได้หลาย
หากินเก่งเถอะแม่
อืม
เอาซุ่มแม่เป้งมันนะเอาลงมาไหมแม่
อืมไม่ดีเอา
อืม มีแต่แม่เป้ง
เออเออขอชมละมือ เขาอยู่แล้วพูดละบ่ลูกเดี๋ยว เออมาถ้าผีว่าย่างมาถ้าผีควายไต่มันเขาละไปพุ่นได้นะ โอ้เล็กไปเอาน้องเสียให้ไปได้แหละ